ทุกคนวันนี้พามาดูลิงค่ะ เฮ้ยลิงก้นแดงด้วย <laughs> พามาดูลิงทุกคน ตัวนี้อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ตรงนี้อยู่ที่พระปรางสามยอดนะคะ
ดื้อดื้อไหม ดื้อเหมือนมีนาไหม
เมื่อกี้ไปไหว้ศาลพระการมาแล้ว แล้วก็ อ่าพาน้องมีนาเข้ามาดู พาน้องมีนาเข้ามาดูเพื่อน <laughs> พาน้องมีนาเข้ามาดูเพื่อนใช่ไหมลูก <laughs> เยอะมากทุกคน แต่ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ดูลูกจิ๋วก็มี
พาควานช้างมาดูลิง
ลูกจิ๋วจิ๋วก็มี
จับมือช้างจะได้เลี้ยง
เออ ดูดูสิดูสิ ลูกจิ๋วจิ๋วก็มี ปกติที่บ้านมีแต่ช้างเนาะ มาเจออะไรที่แบบนี้ก็จะตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย
หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยไหมบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
แน่ส่งควานช้างมาเลี้ยงลิง
ดูเด้อ
ไม่กล้าเลี้ยงหรอกครับ
ตอนนี้แม่เก๋เป็นแม่เก๋เป็นเป็นไกด์นะคะแม่เก๋เป็นไกด์ พาลูกๆทัวร์แต่ว่าตอนเนี้ย เพิ่งมาถึง ตอนนี้ก็เท่าไหร่ห้าโมงไหมเจ๊ใหม่
ห้าโมง
ห้าโอ้ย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  โอ้
ปกติเล่นกัน
โอ้โหดูท่านั่งดูดูท่านั่งดูท่านั่ง
นี่ตัวนี้
เน่ โคตรเท่อะโคตรเท่อะ โอ้โหดูสิ นูนฝั่งนู้นก็มีนะคะอยู่บนเสาไฟฟ้านูน โอ้ยเยอะมากค่ะทุกคน
นู่นบนยอดก็มี
ไหนอยู่บนยอดอุ้ยบนยอดก็มี นู่นนู่นนู่นทุกคน
เกาอยู่นะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
บนสุดก็มี
เกายิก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 อยู่นะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มีทุกอันนั่นตรงนั้นก็มี
โอ้โห เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว เขามาแล้ว
อันสุดท้ายก็มี
ไปขึ้นไปข้างบน
ทุกคน
ไป
จ้าเอ๋ <laughs> ดูตัวนี้สิ
หาอะไร
โอ้
โชว์
อันนี้น่าโอ้ดูท่าเกา <laughs> มีท่าเกาเลยน่าจะอายุเยอะอยู่นะเนี่ย
เขาโชว์
อันพุทธเฒ่า
อ๋อเขาโชว์เหรอคะอ๋อเมื่อกี้บอกเขาโชว์ดูเขามองตามด้วยทุกคนเขามองตามด้วยเออ
เอาก็ถ่ายรูปไงเขาก็ต้อง
อ๋อเดี๋ยวไปดูข้างในกัน ดูนะ ทุกคนเพิ่งมาครั้งแรกค่ะรอบนี้รอบนี้มาเที่ยวก็จะมีแต่อะไรที่ครั้งแรกครั้งแรกทั้งนั้นเลยอะ วันนี้ไม่เก๋ไม่เก๋
นึกว่าจะไม่ได้แวะ
ตอนแรกใช่ตอนแรกนึกว่าไม่ได้แวะไม่เก๋
รู้แบบอุ้ย
แอบถ่ายไม่เก๋ก่อนได้ไหมคะ
จะได้แวะไหม
แอบถ่ายไม่เก๋นี่ <laughs> ไม่ตอนแรกกลัวไม่เก๋ไม่กล้าเข้ากล้องไงก็เลยไม่กล้าแพนกล้องไปนี่ต้องขอบคุณแม่เก๋นะคะ แม่เก๋เป็นไกด์พาทัวร์วันนี้นะคะนี่ลูกจิ๋วลูกจิ๋วทุกคน
นี่นะ นี่นะตัวเล็ก
มีนาดูดูเขามีขยะดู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 โอ้โห
แล้ว
ซนมากนะอุ้ยนี่ก็เยอะมาก
พวกนั้น
บนตึกทุกคน
พวกนั้นจะไม่กล้าข้ามมานี่
เอ้าคนละฝั่งคนละพวกกันเหรอคะ
คนละพวกกัน
อ๋อคนละพวกกัน
ลิงปางก็จะไม่ไม่ยุ่งพวกนี้ ลิงตึกก็จะไม่มายุ่งที่เขาลบกันน่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
สามจุดมารวมกันตีกัน
อ๋อเขาจะอยู่เป็นจุดของใครของมันเลยทุกคน นู่นอันนู้นอยู่บนตึกนะ ส่วนนี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้
ไม่ใช่เมืองร้างนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เมืองร้างนะคือเศรษฐกิจในเมืองเนี่ยมันไปอยู่ข้างนอกหมดแล้วบิ๊กซีอะไรเงี้ยห้างไปอยู่ข้างนอกไง
อ๋อ ค่ะ
โรงหนังก็เจ๊ง
อ๋อ
โรงแรมก็เจ๊ง
โอ้นี่เป็นโรงแรมเหรอคะแม่กี่
ใช่โรงแรมเก่า
โรงแรมเมืองทอง โรงแรมเก่า
จะมี
ดูไปได้ขยะมาแล้ว
จะมีโรงแรมที่พระเทพเคยมา เคยมานะมาดูเฉยๆเพลงของสายยันหรืออะไรอ่ะ
อ๋อ ทุกคนดู ดู ดู เยอะมาก
ขี่หลัง
ทุกคนเข้ามาข้างในค่ะ อุ้ยเยอะมากเลย เยอะมาก ซนมากทุกคน เออ สวยมากทุกคนพระปรางสามยอดนะคะ เป็น เป็น อะไรที่แบบ
ยุคขอมเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ลพบุรีนี่เป็นเมืองละโวใช่ไหมคะเมื่อกี้
ขอมโบราณ ใช่
เมื่อกี้มาจากเมืองสองแคว เมื่อกี้ไปพิษณุโลกมา
ใช่
เนี่ยเห็นไหมเราได้มาสองเมืองเลย
อันนี้ นวปุระ
อ๋อ
ธานี ยังไม่ได้ไป วังสมเด็จพระนารายณ์เขาปิดแล้ว
อ๋อ
ถ้าพรุ่งนี้กลับสายได้ก็จะพาไปเที่ยววัง
ดูทุกคน ค่ะ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เนี่ยนะแย่งเล่นเลย
ซูมเอา ไม่กล้าเข้าใกล้นะซูมเอา
นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้กลัวเลย
<laughs> เออ นักท่องเที่ยว
ไม่ได้กลัวเลย
ใช่ ฝรั่งไม่กลัวเลย แต่เรานี่แบบ <laughs> กลัวมาก ดูดิ ตีลังกาเกือบกินกันไปสนุกมากเลย